ทีเนี้ยมีคุณแม่คนหนึ่งให้ช่วยตามหาลูกชายให้หน่อยอะไรเงี้ย
ลูกชายเขาชื่ออะไรคะ
ชื่อแบงค์แก้ววงครับพี่เออวงแก้วอ่าฮะมีชื่อนี้อยู่ในทะเบียนบ้านพี่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะ มีมีเดี๋ยวนะคะคุณใจเย็นฮัลโหลค่ะ
หรอ
ฮัลโหลพี่รัฐค่ะฮัลโหล
ค่ะ
อ๋อพอดีมีเพจชื่ออะไรนะอีจันมาเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเขาหน่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะมีอะไรเหรอคะ
พี่รัฐพี่รัฐผมชื่อเต้ยนะครับ
ค่ะ
ครับผมจากเพจอีเต้ยอีจันพี่รัฐครับเพจเออเพจของเต้ยเนี่ยเขาเอยทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกันนะครับพี่รัฐ
พลัดพรากจากกัน
ใช่ใช่ใช่แล้วทีเนี้ยมีคุณแม่คนหนึ่งให้ช่วยตามหาลูกชายให้หน่อยอะไรเงี้ย
ลูกชายเขาชื่ออะไรคะ
ชื่อแบงค์แก้ววงครับพี่เออวงแก้ว
แบะเอ้าเหรอ
มี ใช่มีชื่ออยู่ที่บ้านเลขที่นี้อะครับพี่รัฐพี่รัฐเป็นเจ้าของห้องใช่ไหม
ใช่
อ่าฮะมีชื่อนี้อยู่ในทะเบียนบ้านพี่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะ มีมีเดี๋ยวนะคะคุณใจเย็น
หรอ
แบงค์วงแก้วที่เราตามหามีชื่ออยู่ที่นี่จริงๆ แต่จะใช่แบงค์ลูกของแม่จิ๋มหรือเปล่า อันนี้ต้องลุ้นอีกทีครับ
มีค่ะแต่ว่าคือชื่อเขาอยู่ที่ทะเบียนบ้านแต่เขาไม่ได้อยู่กับกับกับเรา
โอเค หรอ
ใช่
เออเดี๋ยวนะพี่พี่
คือเขาเป็นเพื่อนหนูเอง
เอาหรอ
ใช่
พี่มีเบอร์ของพี่แบงค์ไหมอ่ะ
คือ คือมีค่ะแต่ว่าก็มีอะค่ะแต่ขอเช็คกับเพื่อนนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับพี่ตอนนี้พี่รัฐอยู่ที่ไหนอะเต้ยไปหาพี่รัฐได้ปะ
อยู่ฝั่งพระนครนะคะ
<laughs> เอองั้นงั้นเอางี้เดี๋ยวเต้ยไปหาพี่รัฐไปคุยกับพี่รัฐก่อนก็ได้
เออ อ่าได้ค่ะ
เนาะโอเคจะได้ไว้ใจกันอีก step หนึ่งเดี๋ยวจะได้ไปโชว์หลักฐานด้วย <laughs> ว่าหนูมาเจตนาดี
อ่าได้ได้ได้โอเค
เนาะโอเค
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างในไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ